ผมมีนะแต่กันหรือเปล่าว่าชอบกัน ผมเรียนอย่างหนึ่งชอบกันผมก็ไม่เสียหายนะผมรู้อยู่แล้วว่า ญาติพี่น้องกันนะการดีกันมีแต่สิ่งที่ดี อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เข้าใจนิดๆว่าในช่วงที่จะดีกันนี่บ้านหลังแรกนี่ ทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมโดนใส่แบบหนักๆนะ ทำไมไม่ดีกันหมดเลยหรือว่าที่ดีกันหมดเลยไม่ได้เพราะบ้านหลังแรกไม่ยอมดีกับบ้านหลังที่สี่อย่างนี้เหรอแล้วเหตุผลที่เรามาดีกับบ้านหลังที่สี่คืออะไรในตอนหลังคืออะไรเห็นว่าไม่ผิดกฎหมายเห็นว่าไม่ทำผิด เห็นว่าอะไร มันควรจะมีเหตุผลเชื่อมหน่อยนะไม่ใช่ว่าศาลตัดสินเสร็จ ฉันเปลี่ยนเลย แต่ก่อนนั้น บอกว่าเอาถ้าศาลตัดสินประมาณว่าถ้าแพ้ใครแพ้นี่ ถ้าจำเลยจะแพ้อย่าย้ายข้างมานะแต่ตอนนี้นี่จำเลยแพ้ไปส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลที่จะไปอยู่ฝ่ายจำเลยมันไม่มีนะ ถ้าจะอธิบายอย่างหนึ่งว่า เราเห็นใจพี่สาวพี่เขยมากที่ด่ามาหลายปีต้องขอโทษขออภัย ก็ถามว่ามีเหตุผลอย่างนั้นไหมในความคิดผมมีนะ แต่ผมไม่รู้ว่า FC จะมีหรือเปล่า ผมเคยได้ยินแล้วผมเคยพูดด้วยซ้ำไปว่า บางทีคนในสามหลังนี่อาจจะติดอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ สิ่งที่ทำหน้าจอมันไม่ใช่ความจริง 100% ถ้าเราจะหาตัวนั้น ก็ไปฟังคลิปที่ว่าใครตบหลังหน้าแหลม นั่นแหละบางคนไม่รู้บางคน คือ ยังไงล่ะบางคนคิดว่าคนธรรมดาไม่ใช่ในคนธรรมดานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆว่า ตอนที่เราพวกเราไปออกทีวีกันเยอะแยะ แล้วผล ตีกลับมาทำให้ แอดชิดเหมือนกับ เสียศูนย์ไปเลยนี่แล้วก็ 2-3 คนพลอยนั้นคืออะไรทั้งที่คน ท่านสองท่านนี่เกษียณแล้วนะ แต่ถ้าเราดูดีๆคนที่ ตบหลัง หน้าแหลมนี่ยังไม่ได้เกษียณนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร จะบอกว่าอิทธิพลไม่ถูกนะ ไม่รู้แหละ น่าจะเยอะกว่า2คนนะเพราะฉะนั้นนี่ การที่ว่ามีแรงกดอะไรสักอย่างหรือเปล่า มันอาจจะมีได้แต่ทำไมอ่ะมีเหตุผลอะไรที่จะโอ้โหเหมือนกับปลดแอกออกจากคอนะ หรือว่ามีหน้าที่ทำแค่จบ อันนี้ ก็โอเคละประมาณนี้หรือเปล่า ผมนี่พยายามคิดถึง หลายสิ่งหลายอย่างที่จะมาประสานนะสำหรับ3ครอบครัวกับหลังที่4 2กับหลังที่4แต่ก็คิดยังไม่ออกหรอก ให้ดูไปเรื่อยๆแต่วันนี้ที่มาพูดเนี่ย เหมือนกับพูดในแนวทางวิชาการนะผมว่าการที่จะมาค้นเอา ประโยชน์ จากสองหลังเนี่ย มันไม่ได้แล้วในศาลชั้นอุทธรณ์มันไม่ได้หรอก แต่ที่เขายกมาพูดผมคิดว่า น่าจะยกมาพูดเพื่อให้ได้ยอดวิวที่ดีขึ้น ประมาณว่าช่วยพี่สาวพี่เขยเนี่ย พูดให้ดูดีแล้วก็พูดให้คนชอบแต่ผมถามว่า SCTP ชอบมีอะไรไหมไม่มีอะไรสำหรับผมชอบก็ดีคนชอบกันดีกว่าคนชังกันอ่ะแล้วก็มีเขามาพูดดีผมก็ดีใจด้วยอย่างน้อยไม่ได้โดนด่าใช่ไหม แต่ถ้าพูดในแนวทางวิชาการ ก็เหมือนกับเขาจะต้ม ว่า ต้องมาหานะต้องมาพูดคุยกับญาตินะญาติจะช่วยได้ไม่มีแล้วครับ อย่าโม้ <laughs> อย่าพูดในศาลอุทธรณ์ไม่มี ปัญหาหนึ่ง มาได้ซ้ำไปถ้าการก้าวก่ายอย่างมากมายนะ กับการทำงานในชั้นอุทธรณ์สมมุติว่า ความจริงมีอิทธิพลจริงๆเหมือนกับที่วิ่งกันแรกๆกันนะ มีคนปรึกษากันทั่วไปเลยเรื่องนักกฎหมายผมก็เรียนแล้วว่า ทุกครั้งเลยนะที่เราทำคดีถ้าเราแพ้เนี่ยโอกาสไม่ได้ทำคดีในชั้นอุทธรณ์ก็มี ครึ่งต่อครึ่งนะ เพราะว่าคนข้างบ้านมันเยอะ <laughs> คนข้างบ้านจะว่าทนายไม่เก่งอย่างนั้นนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันวุ่นวายมากตอนนั้นผมเองก็โหรับฟังจนเวียนหัวไปหมด ตอนนี้นี่ถ้าให้ผมคิดไปถึงตอนนั้น ข่าวในการเสียบในการเปลี่ยนมีเยอะเหมือนเดิมแต่ในทาง เดิมสำนักงานเดิมเขานิ่งนะเขาเป็นคนนิ่งเนาะแต่คนที่ไอ้นี่ชอบอวด การที่อวดว่ารู้นะว่าใครเขียนอุทธรณ์นั่นนี่มันตีความหมายได้ว่ามีคนใหม่จริงๆนะ แล้วเมื่อวานนี้ผมไลฟ์ก็ว่ามี แอดหนิงก็มากดว่ามีคุณอามีอะไรนะ มีผมก็เลยไม่ติดตามหรอกว่ามีแบบเปลี่ยนหรือว่าแบบเสริมนี่ไม่เพราะว่าอะไรแต่วันนี้จะมาพูดถึงว่าคนที่อวดอ้างว่ามีคลิปมีนั่นมีนี่มีพยานสำคัญจะพูด หรือจะทำให้ชนะได้ในศาลอุทธรณ์ไม่มีหรอกครับไม่มี มีคลิปก็เรื่องของมีคลิปมีพยานที่คุณดีมากเลยยายเขานั้นแหละ ก็ไม่ได้พูดนะในศาลอุทธรณ์ไม่มีอะไรยื่นเข้าไปครับ ต่อให้มาพูดกัน ว่าได้เจอหน้ากันได้พูดกันก็แค่ได้พูดกันครับมันไม่มีประโยชน์ในศาลคุณจะรู้เรื่องดีขึ้นว่าคนนั้นคนนี้ใส่ร้าย ผมไม่เชื่อหรอก3 ปีมา ใครจะไม่รู้ใครผมว่ารู้กันหมดนั่นแหละ มันมีปัญหาว่าคุณจะทำประโยชน์ให้เขาได้ตอนไหนอ่ะคุณก็ต้องได้เบิกความ ทำไมคุณไม่ได้เบิกความผมก็รู้เพราะคุณแข็งตอนนั้นเพราะแข็งยังไงกูไปพูดกูไม่พูดให้มึงได้ ทีนี้ถ้าไปจะทำให้ดูแล้วเนี่ยเขา คือยังไงเกิดความเห็นใจเขาก็ไปดูสิว่าถ้าในความคิดผมนะ การที่เขาบอกว่าใครมาตบหลังเขาเนี่ย คืออะไรเนี่ยผมพอเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นแรงกดดันก็ได้ มันทำให้เราอภัยให้เขาได้ที่เขาไม่ได้ว่าความในที่เขาไม่ได้เบิกความ ใช่ไหมแต่ถ้าว่าบอกว่าไม่ได้เบิกความเพราะตอนนั้นกูไม่อยากพูดให้มึงแต่ตอนนี้กูอยากพูดละ กูจะขึ้นช่วยมึงในศาลอุทธรณ์ให้มาหาญาติญาตินะจะพูดให้จะช่วยให้หนักเป็นเบา พูดเหมือนคนไม่มีความรู้นะ ผมฟังหลายครั้งแล้วจะช่วย ถ้ามาพบกับครอบครัวจะช่วยหนักเป็นเบาไม่มีทางหรอกครับคนที่ช่วยให้หนักเป็นเบา หรือ ผมไม่เคยคิดว่าหนักเป็นเบาในคดีนี้ หนักเป็นเบาคือทำผิดแล้วได้รับโทษน้อย ผมพูดเสมอว่าเขาไม่ได้ทำมันไม่มีหนักเป็นเบาครับมีแต่พลิกกันเลยคือไม่ได้ทำก็หลุดไปเลยไม่มีครับติดคุกจาก20 ปีเหลือ5 ปี เขาไม่ได้ทำมันจะเป็นอย่างได้ไงนี่คือความเชื่อผมนะครับผมไม่ได้ว่าไปต่อต้านคำพิพากษาอะไรเป็นความเชื่อผมมานานแล้ว แต่ทำไมผมมาพูดวันนี้ผมเห็นเล่นเงินน้อยหรือเปล่า <laughs> ที่บอกว่าต้องมาหาครอบครัวนะ ยังไง <laughs> มาดีมาผูกแขนเนี่ยนะเขาจะช่วยไม่มีหรอกครับอย่าพูดเรื่องลิเกครับ เพราะอะไร ไม่มี คุณเอาดีๆก็แล้วกันทำความเข้าใจทนายดีๆทนายเขาปั้นรูปแบบไว้แล้วถ้าดี ถ้ามีความรู้สึกที่ดีต่อกันมันทำได้ดีอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ถ้าจะบอกว่าฝั่งนี้กกอกมีสิทธิ์ช่วยได้ถ้าทิ้งกกอกไปจะช่วยไม่ได้นี่ พูดเหมือนลิเกนะ คดีอยู่ศาลนะ ยังไม่ใช่ศาลชั้นต้นด้วยศาลอุทธรณ์นะไม่มีอะไรเข้าไปหรอกครับ พวกเรานี่ชอบจินตนาการ